ยี่สิบสอง มิถุนาปอปามาขายเหรียญ อี พี ที่หนึ่งร้อยห้าสิบเอ็ด ขอกราบสวัสดีและยินดีต้อนรับบรรดาชาวนักสะสมเหรียญกระสาบทุกคนทุกท่านเลยฮะ พี่ๆน้องๆลุงป้าน้าอาปู่ย่าตายายท่านผู้ชมฮะอ่ะปอปามาสวัสดีกันใน อี พี ที่หนึ่งร้อยห้าสิบเอ็ด ตรงกับวันที่ ยี่สิบสอง เดือนมิถุนายนปีพศสองพันห้าร้อยหกสิบหก เมื่อวานเราหยุด อี พี ไป อี พี นึงเนาะ เมื่อวานเราไม่ได้ขายเหรียญกัน เราไม่ได้แบ่งปันเหรียญกันอ่ะ วันนี้ปอปามาชดเชยให้ วันนี้ท่านผู้ชมฮะอืมอย่าพลาดนะฮะ อย่าพลาด วันนี้เรามีเหรียญค่อนข้างจะอ่าได้รับความนิยมหลายเหรียญเลยท่านผู้ชมฮะมาฝากกันเนาะ ใครพลาด อี พี นี้ก็ถือว่าพลาด <laughs> ท่านผู้ชมฮะกดติดตามช่องของปอปาไว้นะ เดี๋ยวปอปาจะมีอะไรมาฝากกันใหม่ๆอีกท่านผู้ชมฮะนะ เดี๋ยวปอปาอาจจะแจ้งกันใน อี พี ต่อๆไป โอ้โหท่านผู้ชมฮะนะ เพราะว่า เดี๋ยวมีเหรียญดีๆ เหรียญเด็ดๆฝากไว้ อี พี ไหน แล้วเหรียญไหนเป็นเหรียญที่ผลิตมากหาง่ายได้รับความนิยมจะอยู่ อี พี ไหนเวลาไหนท่านผู้ชมฮะ เพราะว่า ฝากบอกนักสะสมช่องปอปานิดนึงท่านผู้ชมฮะ ปอปา ปอปาวาง อี พี งานแต่ละครั้งค่อนข้างจะเยอะแยะมากมายนะ เยอะแยะมากมาย ฉะนั้นปอปามีคิวมี ความคิดสร้างสรรค์ว่าจะนำเหรียญที่ผลิตมากหาง่ายได้รับความนิยมไปฝากไว้ อี พี หนึ่ง แล้วก็เหรียญโบราณเหรียญหายากเท่าที่จะหาได้มาฝากไว้อีก อี พี หนึ่งเพราะว่าปอปาทำรายการไม่ไหวท่านผู้ชมฮะเหนื่อยเหลือเกินแต่ก็มีความสุขเหลือเกินท่านผู้ชมเนาะเวลาปอปาทำรายการปอปาสับสนพ่อปอปาวางทั้งเหรียญผลิตมากหาง่ายเหรียญหมุนเวียนปัจจุบันเหรียญที่ระลึกเหรียญโบราณเหรียญโอ้โหท่านผู้ชมฮะปะปนกันอือหือชนิดว่า ก็เลยอ่ะต่อไปอาจจะมีการวางเหรียญอยู่สอง อี พี นะ อี พี เหรียญโบราณผลิตมากเอ้ยผลิตน้อยหายาก แล้วก็เหรียญผลิตมากหาง่ายอาจจะฝากไว้อีก อี พี นึงเดี๋ยวป้าจะแจ้งเตือนแล้วก็ฝากไปทางแอดมินช่วยอ่าช่วยอีก แหล่งหนึ่งโอเคเนาะอ่ะเดี๋ยวเราเริ่มแบ่งปันกันเลยไหมอ่ะทั้งหมดทั้งมวลนี้คือรายการช่องของปาปานำมาแบ่งปันกันในวันที่ ยี่สิบสอง เดือนหกมิถุนายน อี พี ที่หนึ่งร้อยห้าสิบเอ็ดท่านผู้ชมฮะ แป๊บหนึ่งนะฮะ อ่าเดี๋ยวปอปาปอปาถือกล้องไว้แบบนี้ก่อนนะอ่ะเดี๋ยวเราเริ่มกันเลยเนาะ แจ้งให้เตือนอีกรอบฮะท่านผู้ชมล่ำไหลนิดนึงก็คือเหรียญเหรียญในช่องของปอปานั้นราคาไม่เหมือนกันนะฮะนะเดี๋ยวปอปาทำให้ดูเลยฉะนั้นใครจะซื้อเหรียญขายเหรียญก็ ศึกษาช่องปอปานิดนึงเนาะเราซื้อขายกันมาระยะเวลายาวนานกว่าหนึ่งปีกว่าแล้วท่านผู้ชมฮะก็ได้รับการตอบรับจากบรรดาชาวนักสะสมมาตลอดก็ยังเชื่อว่าช่องของปอปานั้นยังแบ่งปันเหรียญในราคาที่ซื้อเข้าขายออกได้เนาะโอเคนะฮะอ่ะท่านผู้ชมฮะ นี่คือเหรียญห้าบาทคุดตรงปีพศสองพันห้าร้อยยี่สิบห้าโค้ดยี่สิบแปด และโค้ดยี่สิบเก้า อ่ะท่านผู้ชมฮะใครอยากได้ ตรงนี้เป็นเหรียญผ่านใช้สุดๆท่านผู้ชมฮะผ่านใช้สุดๆปาปาบอกแล้วว่าเหรียญช่องปาปานั้น ท่านผู้ชมฮะ เหรียญชนิดราคาเดียวกันสภาพไม่เหมือนกันอย่างแน่นอนโอเคนะฮะเราเริ่มกันเลย อันนี้ผ่านใช้ปกติธรรมดาก็ที่เราซื้อขายกันทั่วไปนั่นแหละท่านผู้ชมเกรด ซี เนาะอ่ะท่านผู้ชมฮะเหรียญละสี่สิบห้าบาทมีกันอยู่เหรียญเดียวนะหลังจากนั้นเป็นเหรียญที่ผ่านใช้แต่ดูดีขึ้นมาท่านผู้ชมฮะนะ สังเกตดูนะฮะสังเกตดูไม่เชื่อปะปาให้สังเกตดูนะฮะทำไมปะปาทำเหรียญหลายราคาเนาะอ่ะสี่สิบห้าบาทเหรียญนี้ตรงนี้หกสิบบาท ตรงนี้ใส่ตลับค่อนข้างจะสวยขึ้นมาอีกท่านผู้ชมฮะเหรียญละเจ็ดสิบบาทโอเคไหมนะฮะใครที่จะขายเหรียญต้องดูด้วยนะฮะนะฝากบอกเลยนะเดี๋ยวป้าปาจะแยกราคาไว้ให้บางคนส่งมาสี่ซาห้าสิบเหรียญก็บอกสภาพนี้ทั้งหมดท่านผู้ชมฮะมาแล้วก็ติดอย่างนี้มาด้วยฉะนั้นก็เดี๋ยวป้าปาจัดการให้ไม่ต้องซีเรียสนะฮะป้าปาดูป้าปาให้ขึ้นใจช่องของป้าปาเนี่ยทำเหรียญหลายสภาพทั้งซื้อเข้าด้วยแล้วก็ขายออกด้วยโอเคไหมฮะ จำได้ไหมเอ่ยโค้ดยี่สิบแปดฮะสวยสุดใน อี พี นี้ท่านผู้ชมฮะเหรียญละอ่าเจ็ดสิบ หกสิบมีอยู่สองเหรียญอ่าตรงนี้ไม่ต้องห้าสิบแล้วขอสี่สิบห้าบาทพออ่ะจบเนาะสำหรับโค้ดยี่สิบแปดต่อมาท่านผู้ชมเป็นโค้ดยี่สิบเก้าอ่ะท่านผู้ชมฮะผ่านใช้สภาพนี้เห็นไหมฮะนะผ่านใช้สภาพนี้แต่ให้ดูฮะนะอุ้ยหล่นแล้วท่านผู้ชมฮะปอปาพลาดเนาะอ่ะนี่เนี่ยท่านผู้ชมนี่ผ่านใช้สุดๆเกรด ซี แล้วอันนี้ก็ยังสวยขึ้นมาอีกหน่อยนะโอเคเนาะอ่ะเหรียญนี้ก็ปอปาให้ไปท่านผู้ชมฮะเหมือนกันแหละอ่ะเอาไปสี่สิบห้าบาท อี พี หน้าห้าสิบเนาะเกรด ซี เนี่ยขอห้าสิบแต่ อี พี นี้ปอปาให้ไปสี่สิบห้าบาทเท่ากันไปเลยนะลงโทษปอปาไม่ได้มาขายเหรียญเมื่อวานลดราคาให้ท่านผู้ชมฮะเหรียญละสี่สิบห้าบาทอ่ะตรงนี้ท่านผู้ชมมาโค้ดยี่สิบเก้า สวยสุดใน อี พี นี้เหรียญละแปดสิบบาท โค้ดยี่สิบเก้าสวยสุดเหรียญละแปดสิบโค้ดยี่สิบแปดสวยสุดเหรียญละเจ็ดสิบบาทโอเคฮะท่านผู้ชมฮะไปเราถอยหลังลงมาอ่ะไม่ต้องอะไรมากมายท่านผู้ชมฮะนี่คือเหรียญเนื้อดีบุกสภาพไม่ผ่านการใช้งานเหรียญของรัชกาลที่แปดเป็นอ่าเหรียญยี่สิบห้าสตางค์ท่านผู้ชมฮะเชื่อไหมว่าก็หาพบเจอได้ง่ายกว่าชนิดราคาอ่าห้าสตางค์ห้าสิบสตางค์ท่านผู้ชมเขาก็หาพบเจอได้ง่ายกว่าเนาะอ่าเชื่อไหมสังเกตว่าทุก อี พี ที่มาจะเห็นกันแบบนี้ฮะ <coughs> ห้าสิบสตางค์นี่หาพบเจอได้ยากกว่านะโอเคไหมฮะยี่สิบห้าสตางค์ฮะรัชกาลที่แปดด้านหลังครุฑ ปีอ่าปีพศสองสี่แปดเก้าประมาณนั้นท่านผู้ชมฮะอ่ะพอผลิตปีนี้เสร็จก็ไปเป็นเหรียญเหรียญเนื้อเนื้อดีบุกของรัชกาลที่เก้าหลายคนอาจจะยังไม่รู้จักเนาะชนิดราคาหนึ่งสตางค์กับรู้สึกห้าสตางค์กับสิบสตางค์นะท่านผู้ชมของรัชกาลที่เก้าผลิตครั้งแรกเลยก็เป็นเนื้อดีบุกนะ เดี๋ยวป้าปามานำเสนอให้ดูเนาะอ่ะ <coughs> เราพูดถึงตัวนี้ก่อนฮะอ่ะยี่สิบห้าสตางค์ฮะรูปแบบพระเศียรเล็กท่านผู้ชมฮะอ่ะใครอยากได้ ท่านผู้ชมฮะราคานี้ขอให้เป็นราคาส่งนะท่านผู้ชมเนาะปอปาเองก็ไม่ไหวต่ำกว่านี้ขอกันก่อนเนาะช่วยเหลือปอปากันก่อนนะเหรียญละเก้าสิบบาทไม่ผ่านการใช้งานนะฮะฉะนั้นรับรู้เลยว่าผ่านการใช้งานผุผุเอ้ยดำดำเอ้ยท่านผู้ชมฮะปัจจุบันวันนี้ต้องทำใจฮะแทบจะซื้อขายกันไม่ได้เลยเนาะเนี่ยเป็นยุคยุคแบบนี้ท่านผู้ชมฮะเราต้องเราต้องเข้าใจแล้วก็ทำใจนะฮะฉะนั้นหากท่านจะไปจับเหรียญของรัชกาลที่แปดเหรียญแบบเนี้ย ถ้าเป็นเหรียญเก่าจริงๆอย่าเพิ่งไปจับนะฮะนะเพราะราคาเขาไม่สูงโอเคไหมฮะบางครั้งปอปามาขายเหรียญปอปาก็จะหยุดชะงักเพื่อไปให้รายละเอียดด้วยเพื่อท่านไปจับเหรียญมาจะได้ไม่พลาดจะได้ไม่ต้องไม่ต้องมาดองเหรียญไว้ท่านผู้ชมฮะ <coughs> โอเคเนาะจบจากยี่สิบห้าสตางค์เหรียญละเก้าสิบบาทไม่ผ่านการใช้งานทั้งหมดนะฮะดูสีสันนะฮะท่านผู้ชมอ่าดูสีสันเอาโอกาสที่จะพบเจอแบบนี้ท่านผู้ชมฮะถ้าสมัยก่อนค่อนข้างยากไม่มีใครเขาปล่อยเขาซื้อเขาขายกันง่ายๆนะฮะท่านผู้ชมเนาะวันนี้มีโอกาสรีบจับจองเลยท่านผู้ชมฮะเหรียญละเก้าสิบบาทเนาะอ่ะใส่ตลับไว้ให้ด้วยนะท่านผู้ชมนะ อี พี หน้าอาจจะโดนร้อยนึงไหมเนาะเพราะเรามีตลับให้พร้อม <laughs> ปอปาก็จ้องแต่จะเอาเงินจะต้องจะจ้องแต่จะเอาเงินเห็นไหมเออปอปานี่เหลือเกินอ่ะจบจากยี่สิบห้าสตางค์รัชกาลที่แปดไหลมาดูด้านล่างฮะ สภาพผ่านการใช้งานทั้งหมดนะท่านผู้ชมฮะอ่ะตระกูลคุดรู้จักกันเป็นอย่างดีเนาะปีพศสองพันห้าร้อยยี่สิบห้าอ่ะสิบ สิบห้าคุดตรงท่านผู้ชมฮะคุดเก้าเหลี่ยมนั่นแหละอ่ะแล้วก็คุดเฉียงสองปีพศแล้วก็มาคุดตรงโทษทีพลาดท่านผู้ชมอันนี้เรียกเรียกห้าบาทคุดเก้าเหลี่ยมเนาะอ่ะแล้วก็มาคุดเฉียงแล้วก็มาคุดตรงท่านผู้ชมฮะเรามีกันอยู่สองชุดวันนี้สภาพเหมือนกันใกล้เคียงกันอ่ะปอปาให้ไปก่อนฮะสภาพนี้ขายหนึ่งร้อยแปดสิบบาท นะสวยสุดนี่ว่ากันเป็นพันเลยนะนะแต่โอ้โหกว่าจะคัดมาสวยสุดได้ครบทุกปีพศปอปาว่าปอปาคงไม่ได้ทำง่ายๆหรอกท่านผู้ชมมีเมื่อไหร่ก็เมื่อนั้นแหละเนาะ <laughs> ไม่ผ่านการใช้งานอ่ะคงหากันยากหน่อยอ่ะท่านผู้ชมฮะชุดละหนึ่งร้อยแปดสิบบาทมีอยู่สองชุดท่านผู้ชมฮะหลังจากนั้น แถวนี้เป็นเหรียญสิบบาทที่ลึกท่านผู้ชมฮะประมาณนี้สิบบาทที่ระลึกอ่ะแถวนี้ทั้งแถวโอเคเนาะเราเริ่มไล่ลำเลยท่านผู้ชมฮะทางด้านราคาอ่ะท่านผู้ชมฮะอันนี้เป็นวาระย่อยสามสิบห้าบาทสามสิบห้าบาทเก่าเก็บนะฮะเก่าเก็บโอเคไหมหลังจากวาระนี้ท่านผู้ชมฮะบ้านหลังใหญ่ฮะอยู่กันได้หลายครอบครัวนะก็คือมีหลายห้องนอนเลยท่านผู้ชมฮะอยู่กันได้หลายครอบครัวคุ้มซื้อไปแล้วท่านผู้ชมฮะนะสภาพเก่าเก็บท่านผู้ชมฮะเหรียญละเจ็ดสิบบาทถ้าใหม่น้ำทองเอาง่ายๆว่าใหม่ก็แล้วกันเป็นร้อยร้อยกว่าด้วยวันนี้ป้าปาให้เก่าเก็บไปนะให้เก่าเก็บไปอ่ะสำหรับบ้านหลังใหญ่ท่านผู้ชมฮะขอเจ็ดสิบบาทแล้วก็มาปีกล้วยไม้สามร้อยห้าสิบท่านผู้ชมฮะ นะเวลาเข้าก็เข้ามาเวลาไม่เข้าก็ร้องหาเลยช่องประปาโอเคเนาะกล้วยไม้สามร้อยห้าสิบบาทท่านผู้ชมฮะ อ่ะยังมีความเดิมๆจับอยู่ท่านผู้ชมฮะนะยังไม่ถึงกับอาซีดขาวเลยเลยแม้เป็นเหรียญเดิมๆนะเป็นเหรียญเก่าเก็บของเจ้าของเดิมเขานี่คือเหรียญยี่สิบห้าปีของราชครองราชยี่สิบห้าปีหรือบางคนบางท่านเรียกว่าเหรียญรัชดาภิเษกอะไรประมาณนั้นปอปาก็แทบจะเกิดไม่ทันเหมือนกัน <laughs> เกิดทันอาจจะเรียกไม่เป็นเนาะคนรุ่นเก่าๆเขาจะเรียกแบบนั้นแต่รุ่นใหม่ๆก็ครองราชครบยี่สิบห้าปีอะไรประมาณนั้นท่านผู้ชมฮะใครอยากได้ดูสภาพแล้วเนาะอ่ะสองร้อยห้าสิบนะสองร้อยห้าสิบสภาพเขายังไม่ขาวแบบนี้นะดูให้ดีนะท่านผู้ชมนะทุกเหรียญฮะเก่าเก็บทั้งหมดเลยโอเคไหมฮะ เก่าเก็บทั้งหมดเลยถ้าอาเป็นเก่าสภาพดีเขาจะน้ำทองจับมากและใสกว่านี้ท่านผู้ชมฮะปอปาก็เลยบอกว่านี่คือเก่าเก็บแต่สภาพสวย โอเคไหมฮะสองร้อยห้าสิบบาทเนาะโอเคนะฮะถ้าใครหลายๆคนถืออยู่จะเห็นว่ามีมีสีนี้ใช่ไหมอ่ะบางครั้งต้องยอมรับฮะบางครั้งเขาก็อาจจะปั๊มมานะในรูปแบบของสีนี้ก็มีใหม่เลยท่านผู้ชมแต่ว่าดีที่สุดก็คือน้ำทองจับไม่รู้ช่องปอปาทำแบบนี้เพราะปอปาได้ศึกษามาแล้วสำหรับเหรียญเก่าเหรียญใหม่เหรียญสภาพไหนปอปาก็พยายามจะเอามาตั้งท่านผู้ชมฮะเอาให้สวยสุดอยู่ระดับไหนโอเคไหมฮะเหรียญละสองร้อยห้าสิบฮะครองราชยี่สิบห้าปีหลังจากจบที่อ่าสิบบาทที่ลึกนิกเกิล อันนี้เนื้อเงินเด้อจะบอกให้เนื้อเงินนะ <laughs> จบละสิบบาทที่เราลงมาดูยี่สิบบาทที่ลึก ยี่สิบบาทที่ลึกท่านผู้ชมฮะเห็นวางเรียงเป็นแถวอยู่นี้ซ้ำวาระฮะ ซ้ำวาระแต่ว่าเป็นเหรียญที่น้ำทองจับอ่ะเหรียญที่น้ำทองจับเราคัดสรรมาฝากแล้วท่านผู้ชมฮะเหรียญน้ำทองจับอ่ะลองสังเกตดูนะฮะนี่คือน้ำทองจับนะลองสังเกตดูยกผ่านตัวนี้ให้ดูอ่ะเป็นไงฮะแตกต่างไหมกับเหรียญสิบบาทท่านผู้ชมฮะนะ ในช่องของปาตีความหมายเหรียญน้ำทองจับนั้นเป็นเหรียญที่ดีที่สุดไม่ใช่หายากที่สุดนะฮะนะ รายละเอียดก็คือเป็นเหรียญที่ดีที่สุดของชุดเขานะของชุดอื่นๆอ่ะโอเคท่านผู้ชมฮะใครอยากได้เหรียญละสี่สิบบาทจะเอาไปเหรียญเดียววาระเดียวเหรียญไหนวาระไหนก็แจ้งแอดมินได้เลยฮะเราไม่ได้ขายเป็นชุดเพราะว่าเหรียญเริ่มเข้ามาเริ่มจะยากแล้วแหละท่านผู้ชมนะจบแล้วมาก็มากันน้อยลงอ่ะเหรียญน้ำทองฮะ วาระประมาณนี้เหรียญละสี่สิบบาทโอเคเนาะยี่สิบบาทที่ลึกน้ำทองฮะสภาพค่อนข้างสวยแทบจะแตะสุดโอเคนะฮะน้ำทองจับยี่สิบบาทที่ระลึกประมาณนี้สี่สิบบาทต่อเหรียญอ่ะเหรียญไหนก็ได้นะอ่ะท่านผู้ชมฮะเรามีกันมาเหรียญหนึ่งมีกันมาเหรียญหนึ่งฮะยี่สิบบาทสามรอบท่านผู้ชมฮะพระชนมายุครบสามรอบของรัชกาลที่เก้าเหรียญนี้ไม่ใช่เหรียญสวยขั้นเทพ ถ้าสวยขั้นเทพมาขายให้เลยฮะบอกไว้ก่อนเลยนะสวยขั้นเทพจริงๆปอปาขายระดับพันสองถึงพันสี่แล้วนะเออเป็นเหรียญหายากท่านผู้ชมปอปาบอกให้นะฮะนะเอาใครจะขายตามปอปาซื้อขายตามปอปาก็ได้นะช่วยกันนะผู้ชมนะนะคนถือเหรียญนี้เขาจะได้ขายได้กำไรแล้วที่จริงพันสองพันสี่เนี่ยปอปาว่า ยุคปัจจุบันเนี่ยราคาเขาสวยถ้าสวยสุดๆนะถ้าสวยสุดๆเนี่ยดูเนื้อเนี่ยท่านผู้ชมฮะที่จริงเหรียญสามรอบนะถ้าเป็นใหม่จริงๆเนี่ยเก็บสวยจริงๆนะเนื้อเขาจะออกแบบอ่ะโทษท่านผู้ชมโทษทีเนื้อเขาจะออกแบบนี้นะฮะจะเงาแบบนี้ขาวแบบนี้เลยใครที่มีเหรียญยี่สิบบาทสามรอบนะคามือลองดูบางคนบางท่านบอกอ๋อใช่จริงๆเว้ยให้ปอปามันพูดถูกของข้าใสแบบนี้เลยเออนี่ใช่ไหมที่ปอปาบอกว่าเหรียญเก่าเก็บเออแล้วก็เหรียญเหรียญอาเหรียญเก็บแบบเหรียญเก็บดีอ่ะนะใสอย่างนี้เลยว่ะนะจะได้รู้ท่านผู้ชมฮะตรงนี้เป็นเหรียญเก่าเก็บนะผ่านมือกันบ้างอ่ะถ้าสวยสุดสีแบบนี้ท่านผู้ชมฮะนะจริงแล้วป้าปาขายออกระดับเป็นพันพันสองพันสี่เลยนะไม่เชื่อลองลองส่งมาขายเดี๋ยวป้าปาก็ขายต่อให้ดูโอเคนะฮะท่านผู้ชมฮะอย่าซีเรียสกับป้าปานะ อี พี นี้เนาะอ่ะท่านผู้ชมฮะเหรียญนี้เจ็ดร้อยห้าสิบบาท เก่าเก็บนะฮะเหรียญถูกเปลี่ยนมือนั่นแหละท่านผู้ชมนะ นะประมาณเปลี่ยนมือนั่นแหละเก่าเก็บก็อยู่ใกล้เคียงกับเหรียญที่เปลี่ยนมือเคยอ่านายกเปลี่ยนไปซื้อขายกับนายขอจับรูปแล้วคำอีกครับพลิกดูค่าขายค่าเท่านั้นเท่านี้ได้ไหมเหรียญถูกลายนิ้วมือบ่อยๆท่านผู้ชมฮะพอผ่านมาปีสองปีหรือว่าสิบปีเหรียญเขาก็จะคลายตัวเนาะอ่ะประมาณนั้นอันนี้ป้าปาให้ข้อมูลสั้นๆไปก่อนเนาะอาจมากกว่านี้ข้อมูลอ่ะใครอยากได้นะเจ็ดร้อยห้าสิบอ่ะ ยี่สิบบาทสามรอบท่านผู้ชมฮะเนื้อเงินนะครับส่วนตรงนี้ก็เป็นเนื้อนิกเกิลนะตรงนี้เป็นเนื้อเงินมีอยู่วาระเดียวฮะเจ็ดสิบสองวาระผลิตจากเนื้อเงินอยู่วาระเดียวก็คือยี่สิบบาทสามรอบนะก็หาพบเจอได้ยากเพราะว่าที่จริงก็ผลิตเป็นล้านเหรียญนะแต่ว่านักสะสมเขานิยมมาหลายปีดีดักเขาก็ต่างคนต่างเก็บต่างคนต่างเก็บเก็บไปเก็บมาหนึ่งล้านเหรียญก็เหลือหมุนเวียนที่ ที่อยู่กันในระบบซื้อขายจริงก็น้อยลงไงท่านผู้ชมก็หาพบเจอได้ยากก็ยังมีมาปะปลายอ่ะเจ็ดร้อยห้าสิบพูดพูดจน เอฟ ซี รำคาญแล้ว <laughs> ท่านผู้ชมฮะ บางครั้งปอปาก็อยากจะพูดให้ เอฟ ซี ได้สนุกคุยให้ เอฟ ซี ได้สนุกบ้างมาถึงก็ขายเปล่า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 เลยก็เออปอปาตั้งหน้าตั้งตามาเอาเงินนะมั้งเนี่ยก็ไม่เชิงเนาะอยากจะพูดจะคุยจะทักทายบ้างบาง อี พี ก็อยากสนุกไม่อยากจะพาซีเรียสจนเกินไปเนาะ ท่านผู้ชมฮะนี่คือเหรียญอะไรเนี่ยเหรียญยี่สิบห้าสตางค์ใช่ไหมอ่ายี่สิบห้าสตางค์ปีสามสิบสภาพผิวออกเขียวทองอย่างเงี้ยนะเขาเป็นสภาพเดิมนั่นแหละนะโอเคไหมสภาพเดิมท่านผู้ชมฮะแต่ว่าอ่าดูเอาเขามีคราบบ้างอะไรบ้างเหรียญนี้ห้าสิบบาทเอาไปเลยนะถ้าคราบเขียวแล้วไม่มีคราบอ่าถ้าถ้าถ้าเขียวอ่าเขียวสดใสแบบนี้แต่ไม่มีคราบก็จะสูงกว่านี้นะสังเกตดูเอาเห็นไหมฮะอ่ะเหรียญนี้ห้าสิบบาทนะยี่สิบห้าสตางค์ปีสามสิบท่านผู้ชมฮะใครอยากได้สภาพเดิมแต่มีคราบบ้างเล็กน้อยราคาก็อยู่ที่ประมาณห้าสิบบาท ท่านผู้ชมฮะเหรียญละหกสิบบาทครุฑท่านผู้ชมฮะนะจะเก่าเก็บหรือเก็บจนเก่าก็มาดูกันเอาเองท่านผู้ชมฮะด้านหลังแบบนี้นะที่จริง เท่าไหร่เนี่ยแอดไปว่าหกสิบบาทงั้นเนี่ยที่จริงไม่ได้นะหกสิบบาทแต่ไม่เป็นไรอ่ะดูพระเกศาดูแว่นตาท่านผู้ชมฮะนะราคาแทบจะแตะหลักร้อยกันแล้วด้วยแต่ไม่เป็นไร อาร์ อี พี นี้ฮะลงโทษประปาไม่ได้มาเมื่อวาน ขอหกสิบบาทเอาไปเลยฮะนะครุฑท่านผู้ชมฮะหนึ่งบาทครุฑปีหนึ่งเจ็ดมีอยู่เหรียญเดียวหลังจากนั้นท่านผู้ชมมาเสียดายมากเลยชุดนี้เป็นเหรียญอาชุดสตางค์ปีพศสองพันห้าร้อยนะประกอบไปด้วยท่านผู้ชมห้าสตางค์สิบสตางค์ยี่สิบห้าสตางค์ห้าสิบสตางค์แล้วก็เหรียญหนึ่งบาทหายากที่สุดก็คือปีนี้นะลองลองลงมาก็คือปีนี้ นี่เราพูดถึงตามจำนวนการผลิตน้อยท่านผู้ชมฮะนะไล่กันมาเนาะอ่ะสำหรับสองปีพศนี้ไม่ต้องพูดถึงฮะผลิตเยอะ พันล้านเลย สำหรับยี่สิบห้าสตางค์กับห้าสิบสตางค์รวมกันแล้วพันล้านเหรียญเลยท่านผู้ชมฮะนะฉะนั้นก็ให้ทราบไว้ให้คุยกันสู่ฟังกันเนาะอ่ะชุดนี้ท่านผู้ชมฮะเขาไม่ได้สวยสุดแล้วเหรียญเนี่ยอ่า <laughs> เขามีคราบอย่างนี้ถ้าใครล้างเป็นก็ไปล้างเอานะหรือมีที่บ้านเปลี่ยนสำหรับสิบสตางค์ท่านผู้ชมฮะเขามาอยู่ร่วมอ่ะปกติถ้าสวยระดับหนึ่งก็จะอยู่ที่สองร้อยห้าสิบ สองร้อย อี พี นี้เอาไปเลยหนึ่งร้อยห้าสิบบาทใครไปเปลี่ยนอย่างนี้แล้วถ้าเกิดชุดนี้ท่านไปขายได้ระดับ สามสี่ร้อย ก็แล้วแต่ท่านนะลองไปเปลี่ยนตรงนี้ดูอ่ะโอเคไหมปลาหมดจริงๆท่านผู้ชมนะงั้นไม่ให้ไปแล้วตรงนี้แหละที่ทำให้ราคาตกมาถึงหนึ่งร้อยห้าสิบบาทเนี่ยที่จริงจะต้องสองร้อยนะท่านผู้ชมเอออ่ะเนาะเนี่ยวิธีการลดมันก็มีข้อ ข้อแม้ข้อมูลกันบ้างนะท่านผู้ชมฮะเนี่ยติดดำตรงนี้ก็เหลือหนึ่งร้อยห้าสิบบาทต่อชุดเองปกติสองร้อยอ่ะสำหรับผ่านการใช้งานนะโอเคเนาะวันนี้ขายหนึ่งร้อยห้าสิบอ่ะเขามีตำหนิ อ่ะไปฮะลวดเลยมีกันอยู่สามเหรียญเองเอาใครอยากได้ฮะเหรียญละสามสิบบาท สิบบาทที่ระลึกท่านผู้ชมฮะสิบบาทสองสีที่ระลึกสภาพผ่านการใช้งานแบบเนี้ยนะปกติถ้าสวยๆก็จะหกสิบ เจ็ดสิบเป็นร้อยก็ว่ากันไปโอเคเนาะแต่ว่านี่เรามาสภาพผ่านการใช้งานสามวาระนี้ท่านผู้ชมฮะอ่ะเหรียญละสามสิบบาทอ่ะจบ ท่านผู้ชมฮะมาถึงรายการสุดท้ายของ อี พี นี้ อ่ะท่านผู้ชมฮะนี่คือเหรียญในตำนานนะเหรียญในตำนานอีกเหรียญหนึ่งของเหรียญอารัชกาลที่ห้าพระจุลจอมเกล้าเจ้าอยู่หัวท่านผู้ชมฮะแถวนี้ทั้งแถวเลยนะ เป็นเหรียญของรัชกาลที่ห้า สี่เหรียญตรงนี้ท่านผู้ชมฮะไม่มีรอสอเหรียญไม่มีรอสอผลิตกันออกมา อ่าหลายปีผลิตออกมาหลายปีก็คือหลายครั้งผลิตปีที่รอสอเก้าสิบห้าครั้งหนึ่งรอสอเก้าสิบหก เก้าสิบเจ็ดไล่ไปจนถึงรอสอหนึ่งร้อยสิบเก้าก็ประมาณการแล้วก็โอ้ท่านผู้ชมฮะเนาะถ้าผลิตปีหนึ่งรอสอหนึ่งสัก ยกตัวอย่างสักล้านเหรียญเนี่ยโอ้โห มีไม่ใช่น้อยปัจจุบันวันนี้ถึงยังพบเจอกันได้แต่สภาพสวยๆหาพบเจอได้ยากท่านผู้ชมฮะสำหรับเหรียญบาทหนึ่งร้อยห้าตราแผ่นดิน อ่ะไม่มีรอสอสี่เหรียญไม่มีรอสอสี่เหรียญรอสอหนึ่งสองสองกับรอสอหนึ่งสองสี่อย่างละหนึ่งเหรียญอ่ะเดี๋ยวเราไล่เลยฮะทำไมปะปาวางเว้นวรรคอย่างนี้ท่านผู้ชมฮะสภาพนี้ดูเอานะฮะ สภาพนี้ดูเอาโอเคไหมฮะสภาพนี้ดูเอา อ่ะใครอยากได้ฮะปะป๋าขายตามสภาพจริงๆนะปะป๋าจะบอกราคาเลยฮะสี่เหรียญนี้เหรียญละสี่ร้อยบาทปะป๋าใส่ตลับมาให้ยังดีเหรียญละสี่ร้อยบาท สภาพก็ใกล้เคียงกันท่านผู้ชมฮะแต่มีความแตกอาจจะมีบ้างนะผ่านการใช้งานนะแต่ปะปาขายงั้นปะปาไม่ไหวจะมาขายสิบเหรียญเนี่ยนี่มีอยู่สิบเหรียญนะฮะจะบอกราคาไกลกันสามบาทเจ็ดบาทสิบบาทหมดทั้งทุกเหรียญปะปาคงลืมอ่ะนะปะปาก็เลยแยกสภาพใกล้เคียงกันมาไว้ตรงนี้แล้วก็มาเว้นวรรคตรงนี้อ่ะแล้วก็ตรงนี้โอเคเนาะอ่ะสภาพนี้ท่านผู้ชมฮะสภาพนี้ สี่เหรียญแรกท่านผู้ชมฮะเหรียญละอ่ะปะปาขอเลยสี่ร้อยสิบบาทฮะสี่ร้อยสิบบาทเท่านั้นเองนะ ไหวไหมไหวหน้าหรือว่าจะเอาสี่ร้อยยี่สิบ <laughs> ไม่ไหวเนาะอ่ะขอสี่ร้อยสิบบาทโอเคท่านผู้ชมเนาะขอสี่ร้อยสิบบาทอ่ะ ประมาณนี้นะฮะดูให้ขึ้นใจนะ บางคนบางท่านอ่ะถึงสภาพนี้ก็ตามบางคนบางเขามีช่องทางของเขาอยู่แล้วก็ไปขายต่อได้เหรียญละหกร้อยเจ็ดร้อยเลยท่านผู้ชมนะ อันนี้อ่ะหรือมากกว่านั้นก็อาจจะไม่แน่เนาะเขามีช่องทางของเขาอ่ะวันนี้ท่านผู้ชมฮะสภาพนี้สี่เหรียญสี่ร้อยสิบบาทเนาะขอเศษสิบบาทไปซื้อกาแฟท่านผู้ชม <laughs> ประมาณนั้นโอเคฮะจบจากสี่เหรียญตรงนี้ก็เป็นสภาพสวยขึ้นมาอีกนิดหนึ่งท่านผู้ชมฮะ สวยขึ้นมาอีกนะสี่เหรียญนี้สวยขึ้นมาอีกดูนะฮะตราแผ่นดินเขายังคมชัดนะราชคตราชสีห์เขาก็คมชัดกว่าคือปปาก็ตรวจสอบแล้วนะถ้ามองกันภาพรวมฮะเหรียญผ่านการใช้งานมีร่องรอยอย่างแน่นอนไม่ว่าจะเป็นขอบหรือว่าจะเป็นกลางเหรียญด้านหน้าด้านหลังโอเคไหมฮะ สี่เหรียญนี้อ่ะใครอยากได้ตาตาดีได้ตาร้ายเสียฮะเหรียญละห้าร้อยบาทท่านผู้ชมฮะถ้าหากสภาพสวยกว่านี้ขั้นเทพราคาสูงไปกว่านี้ทั้งรับเข้าแล้วก็ขายออกอ่ะสี่เหรียญแรกสี่ร้อยสิบบาทตรงนี้ห้าร้อยบาทที่จริงขายหกร้อยเลยท่านผู้ชมฮะแต่ว่า สภาพไม่ถึงดีอ่ะปะปาจะพูดยังไงปะปาไม่ได้เปรียบเทียบกับที่อื่นนะปะปาดูสภาพเหรียญของปะปาแล้วเขาไม่ถึงหกร้อยไงท่านผู้ชมอ่ะปะปาขอห้าร้อยนะ อี พี ก่อนๆปะปาไม่รู้อ่ะลืมไปแล้วนะหรือที่อยู่ที่การรับเข้าด้วยนะเพราะการรับเข้าของแอดมินเนี่ยสภาพอย่างนี้ราคาก็ต่ำลงรับเข้าอย่างนี้ก็สูงขึ้นมาอีกหน่อยประมาณเนี่ยเราก็เคยขายเหรียญไม่เท่ากันนะท่านผู้ชมมาจำนวนราคาเหรียญโอเคเนาะอ่ะสี่ร้อยสี่เหรียญนี้สี่ร้อยสิบบาทสี่ร้อยสิบบาทสี่เหรียญนี้สี่อานี่ห้าร้อยบาทสี่เหรียญนี้ นี่ท่านผู้ชมฮะเรามาถึงปีอารศหนึ่งสองสองกับหนึ่งสองสี่ หนึ่งสองสองท่านผู้ชมฮะอาดูสภาพให้ขึ้นใจนะฮะถ้าสวยเนี่ยปอปาบอกเลยนะฮะถ้าสวย สูงถึงระดับ สองพัน หรือ สองพัน กว่า หนึ่งพันหกร้อย ยังไม่ได้เลยเลยท่านผู้ชมฮะนะสภาพอย่างนี้ช่องทางต่างๆนี่พูดถึงช่องทางต่างๆเขาเนาะเพียงแต่เรามาเปรียบเทียบราคาอาจจะขายถึง หนึ่งพันหกร้อย ก็มีท่านผู้ชมฮะแต่ว่าช่องซื้อขายจริงอ่ะก็จะพากันขายช่องเขาช่องปอปาบ้างก็สภาพนี้ก็จะอยู่กันที่อ่ะท่านผู้ชมฮะเดี๋ยวนี้ขอเก้าร้อยปอปาเคยขายออกไปพันหนึ่งพันเอ็ดพันสองแต่สภาพสวยกว่านี้วันนี้ท่านผู้ชมฮะอ่ะ เหรียญนี้เก้าร้อย สำหรับรศหนึ่งสองสองสำหรับรศหนึ่งสองสี่ท่านผู้ชมฮะ หนึ่งพันสองร้อย หนึ่งพันสองร้อย ตามสภาพ จำได้ไหมฮะอ่ะรศหนึ่งสองสี่ หนึ่งพันสองร้อยรศหนึ่งสองสอง เก้าร้อยบาท สี่เหรียญฮะไม่มีรศ สี่เหรียญแรกตรงนี้สี่เหรียญแรกถอยมาตรงนี้นะสี่เหรียญแรกห้าร้อยพอมาสี่เหรียญสองนับถอยหลังเนี่ยก็ สี่ร้อยสิบบาทโอเคไหมฮะท่านผู้ชมนะนี่คืออ่าเหรียญรอห้าตราแผ่นดินซึ่งผลิตมาจากเนื้อเงินนะ ผลิตออกมาจากเนื้อเงินแบบไม่มีรศ แล้วก็มีรศหนึ่งสองสองแล้วก็รศหนึ่งสองสี่โอเคไหมฮะท่านผู้ชมนะใครที่ดูแล้วคิดว่าราคานี้ไหวแบ่งปันได้ก็เข้ามาจับจองนะฮะเพราะว่า เป็นเหรียญที่ได้รับความนิยมแล้วก็ถ้าบอกว่าหาพบเจอได้ยากไหมปัจจุบันวันนี้สื่อแรงท่านผู้ชมฮะก็ไม่ถึงกับยากนักแต่ราคาท่านผู้ชมฮะนะราคาก็ จะอยู่กันราวๆนี้โอเคไหมฮะเหรียญเนื้อเงินบาทหนึ่งร้อยห้าตราแผ่นดินสภาพสวยสุดค่อนข้างจะหายากท่านผู้ชมแต่ถ้าใครมีก็ลองส่งรูปไปตรวจสอบประเมินราคานะฮะซื้อเหรียญท่านผู้ชมฮะพยายามดูสภาพผิวของเหรียญนะฉะนั้นเหรียญชนิดราคาเดียวกันให้รู้เลยว่า ช่องประปา ยังขายออกราคาแตกต่างกันแน่นอนฮะทุกเหรียญเวลารับซื้อเข้าราคาแตกต่างกันแน่นอนฉะนั้นอย่าคิดว่าส่งเหรียญรอห้าตราแผ่นดินมาช่องปอปาเนี่ยต้องได้ราคาห้าร้อย หกร้อยบาทหมดทุกเหรียญไม่จริงฮะเวลาปอปาขายออกปอปาก็ยังหย่อนราคาเห็นไหมฮะฉะนั้นเราดูไปศึกษากันไปในช่องของปอปานะเดี๋ยวเดี๋ยวก็ดีไปเองท่านผู้ชมนะเดี๋ยวก็เข้าใจไปเองนะความเข้าใจตรงนั้นทำให้ฉันไปจัดไปจับเหรียญจากที่อื่นมามาขายช่องของปอปาจะได้ราคาจะได้กำไรโอเคเนาะอ่ะบางรายการก็อาจทำไม่ได้บางชนิดราคาก็อาจจะทำไม่ได้ท่านผู้ชมฮะเนาะอ่ะก็มีอะไรมากมายในวงการสะสมเหรียญท่านผู้ชมฮะอ่ะใช้เวลานานเหลือเกินฮะ อี พี นี้ยี่สิบกว่านาทีแล้วยังไงแล้วปอปาฝากขอบคุณบรรดาชาวนักสะสมไม่ว่าจะเป็นผู้ซื้อหรือผู้ขายหรือว่า อ่าคุณปู่คุณย่าคุณตาคุณยายที่กำลังเปิดเครื่องรับชมช่องของปอปาชมเพื่อความบันเทิงปอปาก็ฝากขอบคุณด้วยนะสำหรับชาวคอมเมนต์หรือว่านักสะสมที่ส่งเหรียญมาทางไลน์อาอาจล่าช้าไปบ้างอะไรไปบ้างก็เป็นเรื่องธรรมดาเนาะศึกษาเหรียญช่องของปอปาอยากขายเหรียญช่องของปอปาอยากซื้อเหรียญช่องของปอปาจะได้รู้ปอปาซื้อขายเหรียญแบบไหนเหรียญไหนเป็นเหรียญหลักเหรียญไหนเป็นเหรียญติดปัจจุบันวันนี้ท่านผู้ชมฮะสื่อมากมายสื่อแรงขึ้นมาเหลือเกินฉะนั้นก็วินิจวิเคราะห์ดูช่องปอปาขายช่องของปอปาท่านผู้ชมฮะดูช่องไหนแล้วก็ลองติดตามเขานะเขาซื้อขายจริงเราก็ขายซื้อขายกับเขาอ่ะแล้วว่างๆก็ขยับมาช่องของปอปาก็เท่านั้นเองฮะนะวงการนี้ก็อยู่ในวงการนี้ต่อไปผมปอปาศึกษาแบงค์เหรียญโบราณขอกล่าวคำว่าขอบคุณและสวัสดีครับ